สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 14 ตุลาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ 1 กับ 9 7 กับ 3 นะคะ 10 11 13 15 17 19 90 91 93 95 97 91 19 93 39 97 79 17 71 19 91 นะ 693 793 113 913 791 ต่อไปบ่าย 0 กับ 2 6 กับ 8 นะคะ 00 02 04 06 08 20 22 24 26 28 6 ก็ 60 62 64 68 8 ก็ 80 82 84 86 88 นะคะ 062 680 208 482 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเนาะ ใครจะเล่น VIP ก็จับคู่ซื้อเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงในเพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ เฮงเฮงปังปังทุกคนทุกแนวทางนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเด้อ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ